โอเคครับผมคันนี้นะครับเป็น Ryuka Infinity 250นะครับ RK250 นะครับอันนี้เป็นสีเขียวครับอันนี้ วิ่งน้อยมากครับ 2,000 โลนั่นเองครับผมเป็นรถปี 19 นะครับ ก็ วิ่งน้อยจริงๆนะครับเดี๋ยวดูสภาพได้เลย เนี่ยฮะท่อเทอร์ยังขาวอยู่เลยนะครับเดี๋ยวดูยางหลังกัน ลึกมากนะครับแค่ค่ายางก็คุ้มแล้วคันนี้ นะเนี่ย ลึกจริงๆนะครับ โอเค ดูสภาพรถกันเลยนะครับ อันนี้ทะเบียนอยุธยาครับแต่ว่าโอนได้ทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับโอนจังหวัดไหนก็จะได้ป้ายจังหวัดนั้นนะวันโอน นะครับโอเคสวยมากครับคันนี้ เป็นตัวสีเขียวนะครับ ตอนนี้ RK250 หรือว่า Infinity เนี่ย ของผมขายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ Infinity ผมขายน่าจะ โอ้โห เฉียดเฉียด 40 คันได้แล้วมั้งครับ อันนี้ก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็เป็นล็อตใหม่ที่เพิ่งมานะครับ นี่ครับสภาพสวยจริงๆคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่สภาพสวยมากครับสำหรับ Infinity นะ เพราะผมขายมาเยอะครับจะเห็นสภาพมาเยอะๆคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ก็คือดีเยี่ยมครับคันนี้ เพราะว่ารถเขาไมล์น้อยครับ 2,000 โล นะครับ โช้คให้เป็นตับแทงมานะครับ สองฝั่ง โอเค ดูสเตอร์ซะหน่อย นะครับสเตอร์เนี่ยดูได้เลยนะครับ เหมือนยังไม่ได้ใช้ครับ รถวิ่งมาแค่ 2,000 โลนั่นเองใช้น้อยมากครับสเตอร์สึกยากครับ ถ้าไม่ได้ใช้กระชากอะไรนี่ก็คืออยู่ยาวๆครับ เนี่ยครับท่อขาวจั๊วเลยนะครับแค่ท่อก็ขาวมากแล้ว ส่วน ชุดทรงชุดสีริ้วรอยไม่มีเลยนะ ถ้ามีคือแบบมันมองไม่เห็นนะครับ คือเล็กมากๆอ่ะ นะครับ โอเคดูหน้าไมล์กัน นี่นะ 2,700 โล นะครับวิ่งน้อยจริงๆนะครับผม Infinity คันนี้แล้วก็ลองมาคันนี้ เกียร์นิ่มครับเกียร์นุ่มกว่าคันที่ผมลองมานะครับคันนี้ถือว่าเป็นคันที่เกียร์นุ่มมากๆนะครับ โอเคลองฟังเสียงเครื่องเลยครับผม นี่ครับ เดิมๆนะครับเสียงก็จะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับลองไปฟังเทียบกันดูได้ครับผมรีวิวไปเยอะมากครับหลายๆคันละ เสียงก็จะประมาณนี้คันนะครับ เนี่ยไฟหน้า สูงต่ำติดหมดนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ ดู ไฟท้ายนะครับ เนี่ย เสียงก็จะดิบๆดุๆนะครับ Infinity นะ สาวกจะรู้ดีครับเสียงเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้ฟังนะครับผม แน่นมากครับผมพูดตรงคันนี้แน่นจริงๆนะครับเกียร์ก็นิ่มจริงๆนะครับมา test ได้เลยนะครับมาลอง test ได้นะครับใครสนใจนะโอเคสำหรับ Infinity คันนี้นะใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะครับ ทุกอย่างนะครับผมเบอร์โทร GPS มาดูได้เลย นะครับคันนี้ก็ราคาถือว่าไม่แรงครับไม่ถึง 30,000 นะครับ 20,000 กว่าบาทนะครับ ถูกมากครับรถ 2,000 โล เครื่อง 250 นะครับ ถือว่า เสียดายเหมือนกัน นะครับผมคนขายยังเสียดายเลยก็ คันนี้ก็ คุ้มครับ คนที่ได้ไปก็ถือว่าคุ้มมากโอเคครับสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เอาละครับสวัสดีครับ